สวัสดีครับที่นี่ช่องพระเครื่องร้อยแปดวัดไทยในตำนานครับสำหรับวันนี้ผมนำพระนางพญาครับผสมไม้ช่อฟ้าวัดระฆังนี่เป็นวัดเจ้าอามนะครับเก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับซึ่งองค์นี้ก็เป็นมวลสารที่ผสมมาจากไม้ช่อฟ้าวัดระฆังนะครับ ซึ่งขนาดขององค์พระก็จะเหมาะผู้หญิงนะครับเอาไปใส่กรอบเงินหรือกรอบทองก็ได้นะครับแล้วก็นำมาห้อยไว้ที่คอหรือหนีบติดเสื้อไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ชมครับนี่ครับก็จะผสมไม้ช่อฟ้าวัดระฆังดังนั้นแต่ละองค์ก็จะมีไม้ช่อฟ้าผสมอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นรูปทางกายภาพรายละเอียดต่างๆนะครับอย่างองค์นี้ก็จะมีติดอยู่แถวๆเนี้ยปีสามห้านะครับองค์ขนาดกำลังดีเลยครับเหมาะเหมาะมากผมว่าขนาดนี้เลี่ยมทองดีนะครับสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นพระเครื่องจากวัดไหนเดี๋ยวมารอติดตามชมนะครับกดติดตามเอาไว้ครับมีมาให้ชมเรื่อยๆครับสวัสดีครับ